พร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยนะคะหันสะโพกด้านข้างชิดกำแพงนะคะ หันสะโพกให้ชิดกำแพงให้มากที่สุดแล้วล้มตัวลงนอน แล้ว ค่อยๆเหวี่ยงขาเอาเอาหมอนมาหนุนที่สะโพกได้นะคะ สำหรับมือใหม่เนาะแต่ถ้า อยากได้ความยืดตึงไม่ต้องใช้นะคะค้างในท่านี้สักครู่ เอาเท่าที่รู้สึกสบายเลยนะคะ ถ้ารู้สึกเออมีอาการเท้าชานะคะให้ เอาเท้าลงก่อนพักก่อนเราค่อยเอาขึ้นมาใหม่ได้นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกค่อยๆงอขาเข้าหาลำตัว เอาฝ่าเท้าประกบกันแล้วงอเท้าเข้าหาสะโพกนะเอาเท่าที่ไหวนะไม่ต้องฝืนนะค่อยๆยืดกล้ามเนื้อ ให้รู้สึกถึงจุดที่ตึงเดี๋ยวเราก็ค้างไว้นะคะ หรืออาจจะเอามือช่วยดันหัวเข่าให้ติดกำแพงเพิ่มก็ได้นะคะ ค้างไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ รอบลมหายใจค่ะ เดี๋ยวเหยียดขาขึ้นบนกำแพงอีกครั้งค่ะ แล้วค่อยๆวาดขาออกไปข้างๆสไลด์ไปตามกำแพงนะคะใช้มือประคองหัวเข่าช่วยได้นะคะ เอาจนถึงตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าตึง อย่าให้รู้สึกเจ็บแป๊บนะเอาแค่ตึงนะ แล้วค้างไว้นะจุดนั้นนะคะแล้วหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสัก ห้าถึงสิบ รอบลมหายใจนะคะ วันนี้เราเน้นค้างท่าหน่อยนะ เพราะว่าเราเน้นการรีแลกซ์การยืดกล้ามเนื้อนะคะวันนี้จะได้ไม่เครียดจะได้ฝึกได้ก่อนนอนได้ด้วย แล้วค่อยๆรวบเท้าชิดติดกันค่ะ งอขาขวาเข้าหาอกค่ะ แยกเข่าออกไปทางด้านข้างนิดนึงนะคะอย่าให้เข่า มาทับที่หน้าอกนะคะให้หัวเข่ามาหารักแร้ขวาค่ะเอามือขวาจับขอบเท้าด้านนอกขวาค่ะ กดฝ่ามือกดฝ่าเท้าของเราให้หาข้อพับ หรือรักแร้เข่ารักแร้ขวานะคะ แล้วค้างไว้ค่ะหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆมือขวาจับที่ปลายเท้าขวาแล้วดันเข้าหาศอกขวานะ เปลกปลายเท้าซ้ายไว้ด้วย แล้วเหยียดขาขวาขึ้นเปลี่ยนข้างขาทำขาซ้ายงอเข่าซ้ายเข้ามาเอามือซ้ายจับ ที่ปลายเท้า จับขอบเท้าซ้ายค่ะ ให้หัวเข่าซ้ายอยู่ใกล้กับหัวไหล่ซ้ายให้ได้มากที่สุดออกแรงที่ฝ่ามือกดฝ่าเท้ากดเข่า ต้นขาเปลกปลายเท้า ขวาไว้ด้วยนะ กดให้ได้มากที่สุดเท่าที่ไหวเลยให้อยู่ใต้รักแร้ซ้ายเลย หายใจเข้าออกลึกยาวค่ะ ไม่เกร็งหัวไหล่นะคะ ค้างไว้ ห้าถึงสิบ รอบลมหายใจเช่นกันค่ะคราวนี้ช่วยเปิดสะโพกออกเนาะ ตอนนี้เราทำทีละข้างเดี๋ยวเราจะทำสองข้างพร้อมกันนะคะ งอขาขวาเข้ามาแล้วมือขวาจับขอบเท้าหายใจเข้าลึกๆหายใจออกกดสองข้างเข้ามา ให้เข่าลงมาหา เอ่อ หาพื้นแมทให้ได้มากที่สุดเนาะ Happy Baby โดยใช้กำแพงช่วยนะคะจะได้กล้ามเนื้อสะโพกยืดเหยียดเพิ่มนะจ๊ะ แล้วค่อยๆคลายขายืดขาขึ้นบนกำแพงอีกครั้งค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออก ยกขาขวาขึ้นมาแล้วมือสองข้างจับที่ขาขวาแล้วดึงขาขวาเข้าหาลำตัวงอศอกช่วยจะได้ดึงเพิ่มนะยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะคะแฮมสตริงได้ทำงานนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงเข้ามาค่ะทุกลมหายใจออกจะค่อยๆดึงเข้ามาหาลำตัวนะไม่ต้องฝืนร่างกายนะให้แค่รู้สึกตึง อย่าให้ถึงกับว่าเจ็บนะคะค่อยๆฝึกไปนะอย่าใจร้อนนะโยคะหายใจเข้าลึกหายใจออกผ่อนคลายค่ะ ยิ่งดึงเข้าใกล้หน้าอกเท่าไหร่นะศอกเราก็จะงอเพิ่มนะเอาเท่าที่เรารู้สึกสบายนะคะ แล้วคลายค่ะ วางขากลับไปที่กำแพงเปลี่ยนข้างค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะดึงขาซ้ายเข้ามา มือจับที่น่องซ้ายหัวเข่าซ้ายปลายเท้าซ้ายเอาที่ option ที่ตัวเองไหวหรือจะใช้ strap ในการคล้องปลายเท้าแล้วดึงเข้าหาลำตัวก็ได้นะ เอาเท่าที่รู้สึกสบายนะคะอย่าลืมเปลกปลายเท้าขวาไว้ด้วยนะ งอเข่าเล็กน้อยได้นะคะถ้าใครยืดหยุ่นน้อยเนาะ แต่ถ้าอยากได้ความยืดตึงก็พยายามเหยียดเข่า แล้วค่อยๆดึงเข้ามาหายใจออกค่อยๆดึงเข้าหาลำตัวเพิ่ม เห็นไหมว่าสองข้างเรา ต่างกันนะยืดได้ต่างกันเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะคะ ค้างไว้จนกว่าเรารู้สึกสบายคลายแล้วเราก็ค่อยๆดึงเข้าเพิ่มประมาณ ห้าถึงสิบ รอบลมหายใจค่ะ พยายามผ่อนคลายไม่เกร็งนะคะ แล้วคลายค่ะ เหยียดขากลับไปที่กำแพงเหมือนเดิมค่ะ ท่าต่อไปงอขาขวาเข้าหาลำตัวค่ะ เอาข้อเท้าขวาเหนือหัวเข่าซ้ายค่ะมือขวาผลักเข่าไปค่ะ จากนั้นค่อยๆงอขาซ้ายชันเข่าซ้ายค่ะวางฝ่าเท้าซ้ายไว้ที่กำแพงค่ะมือขวาดันเข่าออกไปไม่ ไม่เข่าใกล้อกนะดันออกไปค่ะ เปิดเท้าขวาไว้ค่ะกระดกข้อเท้าขวาเป็นการเซฟหัวเข่าขวาค่ะ จากนั้นค่อยๆลดขาซ้ายลงอีกนิดนึง เข่าจะใกล้อกเพิ่มนะคะเราจะรู้สึกยืดที่กล้ามเนื้อสะโพกค่ะ รู้สึกตึงที่สะโพกขวาเนาะ ส่วนที่เรารู้สึกตึงอยู่นี้คือเส้นสลักเพชรนะคะ ใครไม่ค่อยได้ออก เออไม่ค่อยได้ยืดสลักเพชรท่านี้แนะนำเลย ก็ประสานมือสอดไปที่หน้าแข้ง ซ้ายค่ะถ้าใครตึงมาก ประสานที่หน้าแข้งไม่ไหว เราจะประสานที่ด้านหลังต้นขาซ้ายแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่ตึงมากเนาะแต่ถ้าใครไหวค่อยๆดึงเข่าซ้ายเข้าหาอกค่ะ มาสังเกตว่าเท้าซ้ายจะอยู่ติดกันกับกำแพงเลยนะสลักเพชรเราจะได้ยืดเพิ่มนะค้างไว้ในจุดที่เรารู้สึกตึงมากที่สุดอย่าลืมเบรกปลายเท้าขวาไว้ด้วยนะเซฟหัวเข่าขวานะ เอาเท่าที่เรารู้สึกตึงแค่ทนไหวนะหายใจเข้าลึกหายใจออกยาว อันนี้ช่วยยืด สลักเพชรนะ กล้ามเนื้อสะโพก กล้ามเนื้อมันนี่สำคัญมาก เลยนะ มักจะก่อปัญหาถ้าใครรู้สึกตึงตรงนี้อาจจะยึดไปที่เส้นประสาทที่เลี้ยงขาทำให้เราปวดขาปวดหลังปวดสะโพกได้นะคะ ถ้าเป็นมากอาจจะมีอาการขาชาถ้าตึงมากกว่านั้นอาจจะมีขาอ่อนแรงนะคะเราต้องยืดกล้ามเนื้อ สลักเพชรนี้ช่วยให้ลดอาการปวดสะโพกร้าวลงขาได้ค่ะ แล้วค่อยๆเหยียดขาซ้ายออกไปค่ะ คลายขาขวาออกไปค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ ค่อยๆนะเอาขาซ้ายงอเข่าเข้ามาข้อเท้า ซ้ายเหนือเข่าขวาค่ะ มือซ้ายผลักเข่าซ้ายออกไปค่ะ เปิดปลายเท้าซ้ายไว้ด้วยเพื่อเซฟของเข่าซ้ายค่ะแล้วค่อยๆวางขาเท้าขวาที่กำแพง แล้วเลื่อนลงมาหา ลำตัวค่ะ เอามือซ้ายสอดเข้าไปที่หน้าแข้งขวาค่ะ ใครไม่ไหวเอาไว้ที่ใต้หัวเข่าขวาได้ค่ะ หายใจเข้าค่ะหายใจออกดึงเข่าขวาเข้าหาอกค่ะเราก็จะรู้สึกยืดตึงที่สะโพกซ้ายเพิ่มค่ะ ทุกลมหายใจเข้าออกพยายามยืดหลัง ในลมหายใจออกแล้วเราก็ดึงเข่าเข้ามาหาอกเพิ่มนะคะผ่อนคลายหัวไหล่นะคะผ่อนคลาย ลำตัวช่วงบนนะคะไม่ยกไหล่หาหูนะกดไหล่ให้ห่างหูนะคะคอบ่าไหล่จะได้ไม่เกร็งนะคะ เรายืดเส้นสลักเพชรกันนะ หายใจเข้าลึก หายใจออกผ่อนคลาย แล้วค่อยๆดึงเข่าเข้ามาหาอกเพิ่มค่ะ ค้างไว้ห้าถึงสิบรอบลมหายใจค่ะ หายใจเข้าและออกนี่คือหนึ่งรอบลมหายใจนะคะเข้าและออกสิบรอบค่ะ แล้วค่อยๆคลายค่ะ เหยียดขาออกไปค่ะ ค่อยๆนะ งอเข่าเข้าหาอกทั้งสองข้างค่ะปลายเท้า ที่กำแพงนะคะกางแขนออกไป ระดับหัวไหล่คว่ำฝ่ามือลงค่ะหายใจเข้าลึกค่ะ หายใจออกค่อยๆทิ้งเข่าไปทางขวาค่ะ หันหน้ากลับมาทางซ้าย ท่านี้ช่วยคลายหลังส่วนล่างและกระ กระดูกสันหลังได้ผ่อนคลายนะคะ หัวเข่าไปทางไหนหันหน้าตรงข้ามกับหัวเข่านะ ท่าง่ายๆจะได้ประโยชน์นะคะลองฝึกกันดูนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค้างไว้ห้าถึงสิบรอบลมหายใจ คลายเข่าไม่ติดพื้นไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ หายใจออกค่อยๆทิ้งเข่าสองข้างไปทางด้านซ้ายหันหน้าไปทางขวามองมือขวา เวลาที่เราทิ้งเข่าไปทางซ้ายสะบักสะบักขวาอย่ายกนะ ให้เรา กดหัวไหล่ให้ติดพื้นนะ สะบักสองข้างต้องติดพื้นนะคะ เอามือซ้ายช่วยกดเข่าได้นะถ้าใครหัวเข่าไม่ติดพื้นเนาะแต่ที่สำคัญคือสะบัก ขวาต้องติดพื้นสะบักซ้ายต้องติดพื้นนะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยาวๆค่ะห้ารอบลมหายใจนะห้าถึงสิบเอาเท่าที่รู้สึกสบายนะคะ โฟกัสที่ไหล่สองข้างต้องติดพื้นนะ เข่าลงถึงไม่ถึงไม่เป็นไรนะคะใช้มือกดช่วยได้ หายใจเข้าออกลึกยาวค่ะ ค่ะกลับมาตรงกลางค่ะ เหยียดขาขึ้นไปค่ะ ทีนี้กอดเข่าเข้าหาอกเอามือกอดเข่าไว้ค่ะ ยืดหลังลำคอนะไม่เชิดคางเก็บคางเข้ามาค่ะ ยืดหลังเนาะ อันนี้จะช่วยยืดหลังยืดสะโพก จะหันข้างให้ดูด้วย เดี๋ยวจะเห็นแต่ด้านหลังเนาะกอดเข่าชิดอกแบบนี้ไม่ต้องพิงกำแพงก็ได้นะ โลดาวแล้วนะเก็บปลายเท้าไว้ด้วยค่ะ อย่าตะแคงตัวไปทางด้านใดด้านหนึ่งเนาะ ค่อยๆตะแคงตัวแล้วค่อยๆลุกขึ้นดันเอามือดันพื้นประคองลำตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะเข้าท่าครั้งแรกเนาะ หันหน้าเข้าหากำแพงเดี๋ยวจะหันให้ดูข้างนี้ก่อนจะได้เห็นชัดๆนะคะ ประสานข้อมือไว้แบบนี้นะแล้วเก็บนิ้วก้อยเข้าหาลำตัว ก่อนที่จะลงพื้นนะคะมือขวา กางหัวกางข้อศอกฝั่งตรงข้ามค่ะกะให้พอดี แล้ววางที่ เหนือหัวเข่าเล็กน้อยนะ แบบนี้นะเดี๋ยวจะหันเข้ากำแพงให้ดูนะ สำหรับคนที่เริ่มต้นนะคะ ประสานมือไว้อย่างนี้แล้วซ่อนนิ้วก้อยเข้าข้างในนะคะเราจะ วางลงที่พื้น แล้วเอาบริเวณไหล่ผมตรงนี้นะมาวางไว้ที่ มือแบบนี้ค่ะ แล้วไปติดไป เดินเท้าเข้ามาหามือ เดิน เดินเท้าเข้ามาเดินให้สุดนะ ถ้าใครตึงก็งอเข่าได้เล็กน้อยนะ งอเข่าขวาขึ้นค่ะแล้ววางลงค่ะ งอเข่าซ้ายขึ้นแล้วถ้าเหวี่ยงแรงก็จะร่วงอย่างนี้นะครั้งแรกไม่เป็นไรนะเป็นเรื่องปกตินะ ให้น้ำหนักลงที่ศอกนะน้ำหนักไปลงที่ศีรษะนะ มันจะเจ็บศีรษะนะคะให้เราฝึกค้างไว้แบบนี้ค่ะ ตอนลงนี่เราค่อยๆงอเข่าค่ะ แล้วค่อยๆลงเกร็งหน้าท้องแล้วค่อยๆลงนะ แล้วเราค้างอยู่ในท่าชายโพสก่อนก่อนค่อยลุกนะ หันหน้าไปทางซ้ายบีบคอไปทางซ้ายก่อนเดี๋ยวจะหันข้างให้ดูจะได้ ให้ร่างกายปรับสมดุลก่อนนะ หันหน้าไปทางขวา แล้วค่อยๆพยุงตัวยกตัวขึ้นมาค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ